มาเล่นน้ำก่อนนะครับ เรือกัดสยาง
เฮ้ยหัวล้านๆถึงๆนะต้นใจเออ
เอา
เอา
เอาเนี่ย
สูงสูงสูงเด้อ
ดูแล้ว ดู
ให้ควรมาขี่
ดู
ลุงผมนี่ครับ
เอา โอ้
ใกล้ๆสบายใจ เปียกหมดแล้วคุณ
เอาเนี่ย
ไปนู่นนะ ไปต่ออาบน้ำเสร็จนะครับผม ครับผมเราก็ได้อาบน้ำเสร็จนะครับผมก็จะออกเดิน นะครับ
ไปบ้านไปบ้าน ตั้งนี้ ตั้ง
เอาสบายแก้ว
นี้ ตั้งนี้นั่ง
ไปไป
ว่าเขาจะไปหาเราข้างบ้านมันบ่งามเลย
สบายแก้ว
เอา
ดูข้างหน้าครับผม มาครับผม เร็วมากครับ
เอา
เร็วมากครับผม ครับผม ได้มาเล่น ที่ป่าครับมากินต้นไผ่ครับผม ที่ทางลงไป
มีไฟนี่
ครับเข้าไปครับ
เอา
มา
เอาเนี่ย
เล่นกันนี้ครับผม ดู
เอา
รถมาครับรถมา รถมาครับผม ระวังรถใกล้ๆครับ
ไปหมดเลยไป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 
ครับผม
อ่า
ครับผมมา ถูครับคันคัน ปล่อยถูไปปล่อยถูไป
โอ้
ถูไป
โอ้
ตั้งกับถูไปทำไมในของมันแข็งไว้แล้วมันอยากถู
เอา
มาถู ลูกก็ มาเล่น
เอา
เอาไปหาแม่ มาละมาละ มาละ
กินมันจักกินกินก็เป็นแล้วเว้ย
มาละ มาแล้ว
กินแล้วกินแล้ว
กินนะครับผมกิน ไผ่เหมือนแม่นะครับ
กินแล้ว
ไป ลูกอะไรไม่อยู่กับแม่ทำไมวะ
ไปไป
แม่กินต้นไผ่อยู่ลูกก็ ดูดู เล่นแต่กับคน ทำอะไรทำอะไรทำอะไร เป็นอะไรไม่รู้ นี่แข่งกันไหมวะ นี่แข่งกันไหม นี่แข่งกันไหมวะ เอ้ยเอาละหันตูดไปละไปแล้ว อ่า น้องมาเดินเล่นนะ
พูดแม่ไปแล้วพูด
ไปหาแม่เลย
กินไผ่แล้วกินไผ่แล้ว
ดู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  หยอกไปคนครับผม
เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา
แกหยอกไปคน
อ๋อ
เร็วมากครับ
เอาเลยเออ
เหมือนพระแก้วก็ เล่นอะไรกับคน
เดี๋ยว
ไปแล้วครับนำหน้าแม่แล้ว
นะ
นะครับผม เป็นบรรยากาศเล็กๆนะครับที่น่ารักของแม่กับลูก น้องชวาแก้วมาเดินเล่นครับผม นี่หลักกิโลเจ้าเดิม <laughs> มาแล้วผม เอาเอาเล่นหลักกิโลไม่ได้เอาละครับเอาละครับผม
ทำเลย
เฮ้ยเอาเลยทำอะไร
แล่นทำเลย
อืม อืม
มันเดินให้กินไหม
อืมมันกินเหมือนแม่มัน
เอา
แม่ชวนเอา ไปผมไปเรื่อย
เอาเลยเออ เอา
ดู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  ดูดู ยกล้อแล้วยกล้อแล้ว
โอ้
เป็นเวลาสนุกสนานของ ที่ครัวนะครับผม พาน้องสบายแก้วออกมาเดินเล่นออกกำลังกายครับก็อยู่ในคอก สามสี่วันแล้วครับผมตอนพายุฝนตกนะครับไม่ได้ออกมาเดิน นี่ก็ออกมาเดินนะครับผม อืมมันถึงนู่นละ ตามไปครับ
ได้มา ได้มา ได้มา
แล้ว
เอา
อยู่แต่กับคนครับไม่อยู่กับแม่
เอา
แม่กินเอา ลูกต้องกินให้แม่กิน ลูกดื้อเกินไป ดูดู
เดี๋ยวมา
ไป
แกไม่ตามแม่ครับผมอยากเล่นอย่างเดียว ไม่ไปครับไม่ไปครับผม เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะทำอะไรกันเอ๊ะ แกไม่กินแล้วครับผม ดูดู ไปแล้ว
เสียก็คนหนึ่ง
เออโอ้ อืม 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 ดู อยู่แต่กับคนก็ไม่ไปหาแม่ครับผม
นี่เขาฟ้าก็จะเดินกินเป็นเลยอย่างนี้นะ
ให้แม่ตีเอาเลย ดื้อเกิน ตีแก้วเลย แก้วดื้อดูดูไป
แก้วมาแก้ว
ดูดูดู ดื้อ ดูครับผม ความ ดื้อของน้องชบาแก้ว ไปหยอกใส่คนครับผม ทำการสู้กัน
เฮ้ย
แม่ก็ไม่สนใจเลยไม่ตีไปบอกลูกเลย ลูกลูก
บนลง
หลังก็จะหาฟุตบอลมาให้น้องชบาแก้วเลยนะครับผม แต่นี้ยังไม่มีครับจะออกไปหาซื้อนะครับผม ในตลาดนัดก่อนเอาหาหาซื้อฟุตบอลนะครับ
อันตายข้าสิ มาแก้วมา
ไปตามไปครับ
ไปเนี่ย ไป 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 ไป
ได้มา
เอาเนี่ย
เกือบจะถึงครึ่งทางแล้วครับผม เดินเล่นไปเรื่อยครับผม ไป ไปเอาไปกินกอไผ่เลยกินกอไผ่ เอาไปกินกอไผ่คุณ ตื่นตื่นอยู่ตรง ไปเดี๋ยวไปดูน้องชบาแก้วต่อครับ ทำอะไรวะ ครับผม ครับผม ไม่ช่วยก็อยู่พุ่นครับผมไม่มาหา แม่เลยไป ไปหาแม่ ไปหาแม่ไปหาแม่ มาเร็วก่อนมาพี่ หาแม่เร็ว
เอา
ครับผม
เอานี่
เออ ครับผม นะครับกินกอไผ่ครับผม เดิม ไปหาน้องชบาแก้วครับผม มันเดินนิดเดียวก็จะกลับครับ ดูดู ดู ดูครับผม ดูดูครับ ดูครับ เห็นแล้ว
โอ้ เอา เนี่ย โอ้
ห้ามบุกป่า ห้ามบุกป่า ห้ามบุกป่าครับผมไปครับผมกลับครับ เราเดินทางกลับแล้วครับผม ไปกลับเลยกลับเลย กลับครับผม ไปรีบไปไหนรีบแล้ว
ไปไปไปแน่แน่
รีบครับผม นี่
แก้วแก้ว
แน่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมรถเขาอะ
แน่ แน่ไป
นะครับ
ไปมีกินลงไปนู่นต้องไปสตาร์ท
ไป แม่กิน พอไปแน่ลูกพี่ จะพาอะไร อ่าเราก็จะเป็น น้องคุณ
รับพี่น้อง นั่นแหละนั่นแหละ
แผงหาอยู่ครับผม ว่าให้ควร ใหม่ทีครับผม ต้องฝึกไปเรื่อยครับผม ผมผมก็จะเป็นคนเฝ้าดูครับ ดูแล้วไม่ดอกรัก อันนั้นก็หยอกกับคนครับผม ไป ดูดูไม่ไปไหนเลย สบายแก้ว ไปครับผมกลับครับไปเลย ดูมาแล้วครับมาแล้วครับ นี่ครับผม มาครับผม
เอา
ก็ ให้กินนะครับผมนุ่มไผ่ ดูลูกดูลูกลูกก็ วิ่งเล่นเลย มาแล้ว
เอา
บรรยากาศตอนหกโมงแรงครับผมหกโมงเย็น หกโมงเย็นนะ ว่าจะค่ำแล้ว ก็จะเออ มา พาน้องชบาแก้วเดินเล่นนะครับผม ไม่เดินนานครับผมดื้อมาก
เอาไป
นะครับ
หาออกหาออก
ลูกก็จะ กินช่วยแม่ครับ ดูดู อืมกินนะครับผมกินเก่งนะครับชบาแก้วกินต้นไผ่แล้ว
เย็นดึง
มันก็จะเดินไปกินไปเรื่อยๆครับผมต้องกลับ อีกไม่นานก็ถึงนะครับผมอีกไม่ เยอะนะ ก็เลยเดินออกกำลังกายเล่นๆนะ
เอา
ควรใหม่ครับควรควรช้างใหม่ ยังไม่รู้ครับผม หัดให้ขี่
โอ้ โอ้ เอาล่างปลา
ช้างพาเข้าป่า
เออ
อ่าเราก็ตัดไปตอนที่ถึงบ้านเลยนะครับผม
ผม
เราก็มารอที่
เอา
ปากทางเข้า ภูมิภูวัวนะครับผมนี่ครับผม บรรยากาศ มาถึงแล้วครับ
เอา
มา ถึงแล้ว ผม
เดี๋ยวเอาเอาเอาไป ต้องอ้อมนึง
มาเลยมาเลย มาแป๊บเดียวถึงแล้วครับผม ดูมันตัวแก้วหาย ไม่ทัน ดูแก้วหาย เบรกก็เบรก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 
เอาเนี่ย เอาเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาแล้ว
เอาเนี่ย เอาเออ
ครับผมเดินเล่นครับ
มาแก้วมาแก้ว
โอเควันนี้เร็วลงต้นไม้เขา
แก้วมาเบิ่งเดี๋ยวใหม่เอา
ผม ไป เราก็ได้มาถึงที่คอกนะครับของแม่ดอกรักกับน้องชบาแก้วครับผม
เฮ้ย
ก็จะ
เฮ้ย
เข้าไปมีมีสองคอกครับคอกในกับคอกนอกครับผมนี่
ไปไปไป
คอก คอกในครับพรุ่งนี้ก็จะเอามาผูกคอกนอกครับผม แล้วเข้าตอนนี้ทางเข้าตรงนี้ครับ ไปผมไปมีตามแม่เร็วไปเลย
ไปไป
แกไม่รู้ทางไป แกไม่รู้ให้ที่ไปครับผม เอาเอาตามแม่เร็ว เอาอะไรมา ไปเร็วแกเร็วไปเร็ว ไปเร็วไปเร็ววิ่งตามแม่เร็วไปทันแม่ เร็ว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 ไปเร็วครับโอ้ครับโอ้ครับ โอ้ครับนักกีฬาทุกครับนาฬิกา นาฬิกาการวิ่งครับผมไปแล้วครับครับข้ามครับผม ไปครับผมทันแม่แล้ว อู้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 บุรีมากครับ วิ่งแล้วครับผม
เอาเลย
ถึงแล้วครับผม
เอา
ควรทางครับผม ดูน้องเจ๊แก้วเจ๊แก้ว
เอาเลย
เอาครับผม ก็ถ่ายดูคลิปนี้ครับผม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับผม ฝาก เป็นกำลังใจให้น้องชบาแก้วนะครับผม ฝากช่องพลายทองคูณด้วยครับ กด subscribe เยอะๆนะครับผมฝากเลยนะครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณครับผม